มีรายงานเหตุผิดปกติอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการตรวจสอบโกดังเพื่อดูปริมาณและคุณภาพข้าวที่คงเหลือของภาครัฐค่ะโดยเฉพาะขณะนี้คณะทำงานเดินหน้าตรวจสอบโกดังข้าวที่จังหวัดนครสวรรค์มีรายงานว่าที่อำเภอลาดยาวพบว่ามีข้าวที่ไม่รู้ที่มาที่ไปถึง 6,000 กระสอบค่ะติดตามรายงานจากคุณหทัยรัตน์พหลทัพค่ะ
ข้าวที่เก็บอยู่ในโกดังสินค้าของบริษัทพิมพ์จิรภาจำกัดในอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์กว่า 6,000 กระสอบถูกตั้งข้อสงสัยถึงที่มาที่ไปของข้าวหลังจากคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐตามการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้าตรวจสอบ ข้าวจำนวนนี้ถูกเก็บไว้ในโกดังหลังที่ 2/1 แต่บนกระสอบข้าวกลับไม่ระบุว่าเป็นข้าวจากโรงสีแห่งใดนำมาฝากไว้ตามโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเจ้าหน้าที่จึงทำรายงานถึงคสช.ให้รับทราบและปิดล็อกโกดังแห่งนี้เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้าย หลังจากคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพข้าวได้เข้าตรวจสอบแล้วนะคะก็จะนำกุญแจทั้ง4ดอกซึ่งเป็นตัวแทนของหน่วยงานต่างๆมาปิดล็อกไว้อย่างนี้นะคะซึ่งโกดังแห่งนี้จากการตรวจสอบก็พบว่ามีข้าวจำนวนกว่า 6,000 กระสอบไม่สามารถระบุที่มาที่ไปได้ขณะเดียวกันก็ยังพบว่าข้าวในโกดังที่เก็บไว้บางส่วนมีสีผิดปกตินะคะซึ่งขณะนี้คณะผู้ตรวจได้ทำรายงานถึงคสช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าของคลังสินค้าชี้แจงว่าได้เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลมาแล้ว 5 ครั้งโดยเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ 2555 ซึ่งเป็นการทำสัญญากับองค์การคลังสินค้าหรืออคส.ในลักษณะการฝากเก็บกระสอบข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวกว่า 200,000 กระสอบ และได้ว่าจ้างผู้ตรวจสอบข้าวหรือ surveyor จากบริษัทเอกชนเข้ามาตรวจสอบอีกทอดหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาขึ้น
ผมก็เลยคิดว่าแต่ไอ้กรณีอย่างเงี้ย ดูแล้วเนี่ยเจตนาทางโรงสีที่เขาเอาข้าวมาส่งเราเนี่ยน่าจะเป็นแบบ ใช้กระสอบเก่าแต่ว่าตัวข้าวเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นข้าวเวียนเทียน คือข้าวก็เป็นข้าว 5% ตามสเปคที่ว่าที่หลวงเขากำหนดมาอย่างเงี้ยนะแต่ดูแล้วน่าจะเป็นการเอากระสอบเก่ามาใช้กันมากกว่า ก็ ในฐานะเจ้าของโกดังก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างครับเพราะว่า สัญญานี่เป็นสัญญาฝากเก็บคือเจ้าของโกดังเนี่ยต้องดูแลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณภาพข้าวปริมาณข้าวต้องดูแลหมด ยังไงก็ต้องรับผิดชอบ ถ้ามันมีการเสียหายหรือมีอะไรครับผมก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆอยู่แล้วในเรื่องในส่วนตรงนี้
ทีมข่าวพยายามตรวจสอบไปยังองค์การคลังสินค้าหรืออคส.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ที่เป็นผู้เช่าโกดังแห่งนี้เก็บกระสอบข้าวได้รับข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่อคส.จะตรวจนับจำนวนสินค้าคงคลังในแต่ละโกดังปีละ2 ครั้งแต่ถ้าในหนังสือสัญญาระบุว่าอคส.เช่าโกดังเพื่อเก็บสินค้าเจ้าของโกดังจะเป็นผู้มอบหมายให้ surveyor เป็นผู้ตรวจสอบแทน ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ระบุว่า บริษัทพิมพ์จีรภาจำกัด ประกอบกิจการโรงสีข้าวและเป็นตลาดกลางในการค้าข้าว มีทุนจดทะเบียนจำนวน 5 ล้านบาท ซึ่งเป็นโกดังสินค้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ สามารถเก็บข้าวได้กว่า 400,000 กระสอบ ซึ่งก่อนหน้านี้โกดังสินค้าแห่งนี้เคยถูกร้องเรียนว่ามีข้าวเน่าถูกนำมาเก็บไว้ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบกลับไม่พบปัญหาตามการร้องเรียน ขณะที่ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มณฑลทหารบกที่ 31 ซึ่งดูแลการตรวจสอบคุณภาพและปริมาณข้าวคงเหลือในจังหวัดนครสวรรค์ระบุว่า ความผิดปกติทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะถูกรวบรวมส่งไปยังคสช.ส่วนกลาง เพื่อตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ของเราเนี่ยเพียงแต่ตรวจพบ เก็บตัวอย่าง แล้วรายงาน นะครับทางส่วนกลางที่เห็นแล้วก็คงจะต้องมีการนำข้าวไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าคุณภาพเป็นยังไงอะไรไง แล้วถึงจะต้องมีการกลับมาแต่ยังไงก็แล้วแต่ คลังพวกนี้เรายังคงต้องรักษาอยู่ ต้องดูแลอยู่ต้องใส่กุญแจดอกที่4อยู่จนกว่าหน่วยเหนือจะสั่งเป็นอย่างไรว่าจะมีการตรวจสอบซ้ำหรือจะมีการทำอย่างเราก็พร้อมฮะ
ขณะนี้คณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวในจังหวัดนครสวรรค์ได้ตรวจสอบข้าวแล้วกว่า 84 โกดัง จากทั้งหมด 252 แห่ง โดยพบความผิดปกติในการเก็บรักษาข้าวแล้วกว่า 10 โกดัง ซึ่งจะต้องดำเนินการตรวจสอบข้าวคงเหลือให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ หทัยรัตน์ พหลทัพ ไทยพีบีเอส รายงาน